ครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือแล้วครับ Tool วันนี้มันมี Solution Tool หรือมันมีเทคนิคอะไรบ้างล่ะ ที่จะเข้ามาช่วยให้เราเนี่ยเอาไปปรับใช้กับการตัดสินใจกับการวางแผนงานของเรานะครับ เครื่องมือแรกเลยครับที่อยากจะนำมาแชร์พวกเราคือเรื่องของเทคนิคการตั้งเป้าหมายในการทำงาน ปกติเวลาเราทำงานเรามีเป้าหมายในการทำงานทุกครั้งไหมครับ เป้าหมายของเราหรือเป้าหมายที่ลูกค้าบอกโอ้พี่อยากได้ใบเสนอราคาภายในวันศุกร์นี้นะ มีเป้าหมายชัดเจนวันศุกร์นี้ได้ค่ะพี่ อันนี้เรียกว่าเรามีเป้าหมายอะหรือเราทำตามเป้าหมายคนอื่นหัวหน้าสั่งมาเดี๋ยวจะทำสรุป report ให้พี่หน่อยพี่ขอภายในครึ่งชั่วโมงค่ะพี่ก็เหมือนมีเป้าหมายแล้วนะครึ่งชั่วโมงแต่เป็นเป้าหมายคนอื่นนะเราทำตามเป้าหมายคนอื่นนะอันนี้เราก็ทำครับแต่ว่านักบริหารเวลาที่นักจัดการงานที่ดีเนี่ย นะครับสิ่งสำคัญคือเขาต้องตั้งเป้าหมาย ในการทำงานครับเป้าหมายส่วนใหญ่มันก็มีสองแบบเป้าหมายทั่วไปมันจะมีสองแบบนะก็คือว่าโอเคเราได้งานมาเราทำงานนั้นให้เสร็จเมื่อไหร่อะ สมมติพี่อยากได้ภายในพรุ่งนี้เราตั้งเป้าเลยฉันทำให้เสร็จวันนี้ฉันจะส่งหน้าให้เสร็จก่อนบ่ายสาม ลูกค้าอยากได้ใบเสนอราคาภายในวันศุกร์เราตั้งเป้าเลยฉันจะเสนอเอ่อจะส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าภายในวันพุธและไม่ผิดด้วย อันนี้เรียกว่ามีเป้าหมายแล้ว ฉะนั้นเป้าหมายและเรื่องการตั้งเป้าหมายนะครับเอ่อเรามาดูกัน เป้าหมายเหมือนการปักธงไปว่าไอ้งานเนี้ย ปลายทางหรือผลลัพธ์ที่เราอยากให้มันสำเร็จหรืออยากเห็นเนี่ยมันคืออะไร นะครับเช่นไอ้โกเนี่ยมันมีตั้งแต่คือทำทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายแบบนึงนั้นเราไม่ได้หมายความว่าเขาบอกขอภายในวันศุกร์เราก็ต้องวันศุกร์เขาบอกว่าโอเควันศุกร์ตามที่ลูกค้าบอกอันนี้ก็คือเราทำตามเป้าหมายคนอื่น แต่ว่าเราต้องกำหนดเป้าหมายตัวเองครับว่าแล้วจริงๆประสิทธิภาพของเราโดยศักยภาพความสามารถของเราเราทำมันได้ภายในเมื่อไหร่ล่ะและเราทำเนี่ยไม่ใช่แค่ส่งแต่ทำมาอยากเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะ ต้องถูกต้องต้องไม่ผิดต้องครบต้องใช้เวลาเท่านี้ อันนี้คือการตั้งเป้าหมายความหมายคือเราต้องกำหนดเป้าหมายเราเองขึ้นมาให้ได้ในการทำงานเทคนิคที่ใช้เราเรียกว่า SMART Goal SMART Goal เป็นตัวย่อครับย่อมาจากคำว่าย่อมาจากตัว S S ย่อมาจาก specific specific คือว่าไอตัวเป้าหมายที่เราอยากเห็นเนี่ย S ก็คือ what อะสิ่งที่เราอยากให้มันสำเร็จอะคืออะไร submit quotation ของลูกค้านะครับจำนวนห้าใบให้เสร็จภายในวันนี้อย่างเงี้ยครับเรื่องของการตรวจสอบจำนวน spare part และสั่งซื้อนะครับให้แล้วเสร็จครบภายในอย่างเงี้ยเป้าหมายของเราคือจัดตารางเที่ยวรถที่จะส่งสินค้าภายในวันพรุ่งนี้ให้แล้วเสร็จอย่างเงี้ยครับ เป้าหมายของเราคือเรื่องของการทำออก invoice ให้ลูกค้าจำนวน สี่ รายภายในเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ดีคือมันต้อง specific คือเจาะจงชัดเจน ใครมาอ่านหัวหน้าเรามาฟังปุ๊บรู้เลยว่าเราต้องทำอะไร เราจะทำอะไรให้เสร็จเป้าหมายเราคืออะไร มันเหมือนบอกเราอยากผอมกับเราอยากลดน้ำหนักอย่างเงี้ยไอ้นี่ความชัดเจนแตกต่างกัน ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเวลาเราทำงานเราตั้งเป้าเป้าหมายเราต้องชัดเจนนะครับ what จะทำอะไร เสร็จแล้ว M M คือ how much ไอ้เป้าหมายเนี้ยมันวัดยังไง เช่นเราจะส่ง invoice ออก invoice เรียกเก็บเงินให้ลูกค้าจำนวน ห้า ราย ให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ และไม่ผิดเลย ไม่ผิดเลย M คือว่าภายในวันนี้และก็ต้องไม่ผิดด้วย เราสั่งซื้อเราจะตรวจเช็ค spare part ที่ต้องสั่งซื้อและนะครับส่งออกใบ request สั่งซื้อให้ครบนะครับ ครบถ้วนไม่ตกหล่นเลย อันนี้คือ M คือว่ามันต้องวัดได้อะครับ ลดเวลาในการทำ report ให้แล้วเสร็จภายในครึ่งชั่วโมง ลดเวลาในการตรวจสอบเครื่องจักรให้ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงและครบทุกรายการ ลดเวลาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลดลดเพิ่มเพิ่มนะครับเเพิ่มยอดขายลูกค้ากลุ่มสีโป๊งานโป๊ให้ได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือน เพิ่มออเดอร์จากลูกค้าเก่าให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดของเสียลด downtime breakdown เครื่องจักรนะครับให้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เช่นตัว M มันคือจำนวนเท่าไหร่ เป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนเป็นอะไรที่เราสามารถวัดได้ เป้าหมายเนี้ยเรารู้ว่าสำเร็จเนี่ยมันต้องได้เท่าไหร่ ลดน้ำหนักให้ได้ ห้า กิโลกรัมเนี่ย ห้า กิโลภายใน หก เดือนนะครับ ฉะนั้นตัว M คือ how much เท่าไหร่ตัว A เป้าหมายเราตั้งเป้าปุ๊บเราต้องรู้ว่าแล้วเราจะทำมันสำเร็จได้ยังไง how จะออก quotation ให้ลูกค้า ห้ารายให้เราเสร็จภายในวันนี้และถูกต้องได้ยังไง เช่นอาจจะต้องใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์และเพิ่มการตรวจสอบเนี่ย A คือเราต้องรู้ครับว่าเราจะทำมันยังไง เช็ค spare part แล้วสั่งให้ครบถ้วนอาจจะต้อง how คือว่าต้องเอาข้อมูลเก่ามาวิเคราะห์ แล้วก็ข้อมูลการซ่อมการสั่งซื้ออย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่า how ทำให้เสร็จยังไงใช้โปรแกรม Excel อย่างเงี้ยอย่างตรงนี้ how คือใช้ Excel เข้ามาทำสูตรคำนวณ how คือเราต้องรู้ว่าเป้าหมายนี้สำเร็จได้ยังไง R R คือ why ครับ เป้าหมายนี้มันสำคัญยังไง มันส่งผลกระทบกับอะไร เช่นทำตรงนี้ปุ๊บเพื่อให้ลูกค้าสามารถบริการให้บริการให้ service ลูกค้าได้ และเพิ่มยอดขายให้กับบริษัท Maintenance อย่างเงี้ยต้อง spare part ให้ครบเพื่อให้ สำคัญคือว่าเพื่อให้มี part พร้อมที่จะซ่อมบำรุงและใช้งานอยู่ตลอด ลด downtime ลด breakdown อย่างเงี้ยได้นะการเงินเพื่อให้บริษัทสามารถเก็บเงินลูกค้าได้ตามแผน มันสำคัญยังไงตัว R แล้วก็ T T คือ time time คือ when เป้าหมายนี้มันต้องแล้วเสร็จเมื่อไหร่ ภายในวันนี้ภายในเดือนนี้ภายในไตรมาสนี้ภายใน สิบโมงภายในเมื่อไหร่อันนี้คือการตั้งเป้าหมายที่ดีนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองตั้งเป้าหมายกัน อาจารย์ยกตัวอย่างก่อน สมมติเป้าหมายอาจารย์ อาจารย์เป็นเป็นวิทยากรนะครับ service หนึ่งของอาจารย์คือว่าเราต้องดีไซน์หลักสูตร เวลาลูกค้ามีโจทย์มี requirement มา มีความต้องการมา อาจารย์ก็ต้องมาดีไซน์มาออกแบบหลักสูตร พวกเราครับลูกค้าต้องการชิ้นงานแบบนี้เราก็ต้องมาออกแบบว่าต้องตัดดัดอะไรยังไง ตัดชิ้นส่วนยังไงใช้อะไรอย่างเงี้ยออกแบบแล้วก็ทำ quotation เสนอลูกค้า requirement ตรงอาจารย์บอกว่าอาจารย์ต้องการเป้าหมายอาจารย์คือลดเวลาในการออกแบบหลักสูตรให้ลูกค้านี่คือ S M แล้วลดจะรู้ได้ไงว่าเท่าไหร่อาจารย์ก็บอกจากสามวัน เมื่อก่อนเวลาลูกค้าลูกค้าขอหลักสูตรอะไรมาอาจารย์บอกขอสามวันส่ง ซึ่งหลาย ๆ ลูกค้าหลายคนก็รอไม่ได้เราก็เสียโอกาส แต่พอลดบอกลูกค้าขอภายในพรุ่งนี้ เราก็เกิดความกังวลแล้วบางทีก็ส่งแบบมั่วๆไปไม่ค่อยเรียบร้อย แต่อาจารย์บอกว่าก็อยากจะเพิ่มความสามารถทางการแข่งขันเดี๋ยวนี้ service มันไม่ใช่แค่ถูกอ่ะ มันต้องเร็วด้วยและดีด้วยอาจารย์บอกว่าลดจากสามวันนะครับให้จากสามวันให้ไม่เกินครึ่งวันความหมายคือถ้าลูกค้าขอเช้าบ่ายต้องส่งได้ ถ้าลูกค้าขอบ่ายวันรุ่งขึ้นต้องส่งได้ ต้องเป็นอย่างนี้เลยครับ ลดเลยจากสามวันให้ไม่เกินครึ่งวันอ่ะ ขอเช้าได้บ่าย ขอบ่ายได้พรุ่งนี้เช้าอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป้าหมายของอาจารย์ เอโหลดอาจารย์แล้วทำยังไงล่ะเขาบอกว่าก็ใช้ เอ ไอ ช่วยในการดีไซน์และทำเอกสารใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการดีไซน์แล้วก็ทำเอกสาร เนี่ยรู้ละ how R ทำไมอาจารย์ต้องลดเวลาล่ะ ก็ผลก็คือว่าช่วยให้จะได้ช่วยให้ลูกค้าทำงานได้เร็วขึ้น และเพิ่มโอกาสงานขายของตัวเอง ส่งเร็วขึ้นก็เพิ่มโอกาสงานขายมากขึ้น และ T ก็อาจารย์ตั้งใจลดเมื่อไหร่ก็บอกว่าภายในสิ้นเดือนมีนาประมาณคือสิ้นเดือนหน้าอาจารย์ต้องทำให้ได้แบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ มันก็มีบางอันที่ใช้เวลาบางอันก็ไม่ทันอย่างเงี้ยครับ แต่นี่คือเป้าหมายอาจารย์ที่อาจารย์อยากจะทำโอเคครับ ตรงนี้แต่ละคนเลยลองหากระดาษขึ้นมา นึกถึงงานตัวเองครับ สมมติถ้าเราจะตั้งเป้าหมายปรับปรุงงาน เพิ่มประสิทธิภาพงาน หรืออยากจะทำอะไรของเราให้เราเสร็จเนี่ย SMART Goal ของเราคืออะไร เชิญนะครับ ตัว S เราต้องการทำอะไร M แค่ไหน A ยังไงอ่ะจะทำยังไงให้มันได้ เห็นแนวทางไหม R R ก็มันสำคัญยังไง และ T จะทำให้มันได้เมื่อไหร่ เชิญครับ เขียนเป้าหมายของเราในเอกสารในกระดาษของเราเลยครับ